ครับ แล้วผมวันนี้ผมอยู่กับ map ฝึก obby โดยใช้ trick ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำวิธี wallhop ได้หรือมากมายทั่วไปครับ แบบทั่วไปนะครับ และการวาร์ปเลยครับ อย่างแรกที่ผมจะมาสอน ขอคิดกันนะ ผมจะมาสอน wallhop กับ wall leaderflick ก่อนนะครับ leaderflick เดี๋ยวผมไปตรง wallhop กับพี่เขาก่อน เดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ไปเล่นแล้วกันนะแป๊บนึงนะ ไม่ต้องตัดหรอกผมบินไปเลยก็ได้ครับผมจะคลิปเดียวครับคลิปเดียว ครับ wallhop มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เรากด shift lock ไว้ ทฤษฎี wallhop คือตัวเราอะ เนี่ยตรงนี้แต่กับตรงข้างล่างไปที่บล็อกหรือจุดที่เกมรู้ว่ามีตัวตนอยู่ และถ้าสัมผัสกับบล็อกมันก็จะเดินชนติดแบบนี้สังเกตดูแขนครับ แขนจะไม่ติดไม่ใช่หัว ในการที่เรากดกระโดดแล้วเรา flick หน้าจอแบบนี้ ทำให้ตัวละครเรามันยืนเหมือนยืนอยู่ตรงนี้ แล้วเรากดกระโดดต่อได้แบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ผมถนัดแบบเพราะผมเล่นในมือถือผมถนัดแบบ shift lock มากกว่านะ ประมาณนี้ ทำไม่เก่งหรอกครับ wallhop อะ แต่สอนได้ครับ แล้วก็ อันนี้คือ wallhop แบบไต่กำแพง พวกนี้เรียกว่า wallhop ครับ แล้วก็ wall flick จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ มันจะเป็นการไต่กำแพงแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะ flick ได้แค่รอบเดียวอย่างน้อย leaderflick ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเราปีนบันไดขึ้นมาใช่ไหมครับ หันหน้ามาข้างๆกด shift lock กดกระโดดแล้วก็หันหน้าไปที่เดิม ผมไม่เก่งการทำ leaderflick มากๆเลยแหละ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ต้องเป็นบันไดแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้า truss flick ผมทำไม่เป็น อันนี้คือ leaderflick ส่วนอันนั้น ส่วนถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่า truss flick ครับ truss flick จะทำไม่เหมือนกันนะ แบบนี้มันทำไม่ได้ เพราะมันไม่มีจุดให้กระโดด มันจะเป็นเหมือนที่ข้างบนแบบนี้ แล้วเราก็สามารถกดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปได้ พื้นฐานนะครับ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า corner clip ครับ อย่างแรกเอาตัวไปชิดกับตรงมุมแบบนี้ มุมเนี่ยคือมุมครับ เอาตัวไปชิดแบบนี้ครับ หันหน้ามาแบบนี้ครับ และกด shift lock ครับ แล้วคุณก็จะวาร์ปได้ เราจะต้องหันหน้ามาแบบนี้ ทำเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ นี่ครับ เก่งมากเลยครับ ชมตัวเองครับ มันจะแบบเมื่อกี้ครับ มันก็คือการวาร์ปครับ และเราคุณต้องแน่ใจอย่างแรกเลยนะว่ามันเฉียงพอควร เพราะว่าถ้าเล่นแบบปกติผมไม่เก่งมากๆเลยนะครับ การวาร์ปอะ อันนี้จะเป็นการดีดตัวครับ ก็อย่างที่เห็นนะผมดีดตัวไม่เก่ง ช่องเนี้ยมา อย่างแรกเราจะหันมาแบบนี้ เราลืมกดปิด shift lock กดเปิด shift lock เดินหน้าไปนิดนึงแล้วกดกระโดดรัวๆครับ แบบนั้นแหละครับนี่ไงครับ นี่แหละการดีดตัว กดกระโดดค้างเลยครับ เราดูผมทำได้ไหม ก็จะประมาณเมื่อกี้แหละครับ ผมทำไม่เก่งครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าตอนเขาทำจริงมันจะออกมาหน้าตาประมาณไหนครับ ผมจะข้าม wallhop ผมทำได้แค่นิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยไปสอนละเอียดใน ค่อยผมทำได้แค่ กด flick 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 แบบหน้าจอได้ ที่หน้าจอได้แค่นั้นแหละ ขอข้าม wallhop ไปก่อนนะครับ ต่อไปผมก็จะมาติดตัวโชว์นะครับ ติดตัวแล้วก็นี่โอเคติดตัวได้แล้ว ก็จะได้สักที เฮ้ย ไอตัวดีดตัว เรื่องแบบนี้เป็นการขายหน้า อย่างแรกมาแบบนี้ เดิน หัว ขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ จบคลิป
なぜならば、これで終わりだからだ。KJ21 だ。